พอแต่เห็นหน้าเจ้าอ้ายนี่ก็แอบมักเพราะความน่าฮักของเจ้ามันโดนใจหอยยิ้มก็หวานเฮ็ดให้อ้ายนี่จนหวั่นไหว
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone welcome back to my channel สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มิกมากเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะ เพลงนี้นั้นก็มีชื่อว่า ขอเป็นแฟนน้องนะคะ คิดค่าแพงเท่าใดนะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ ศิลปินผู้ร้องนั้นก็มีอยู่ สาม ท่านนะคะ นั่นก็คือ BKX แล้วก็ OSX นะคะ อีกท่านหนึ่งก็ SMX นะคะ เขียนย่อมาจนไม่ไม่รู้จะอ่านชื่อยังไงนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ งั้นเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะเลาะแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะสองสาวสามหนุ่มนะคะอ่ะสังคมก้มหน้ากันอีกแล้วค่ะ เล่นมือถือกันนะคะ สังคมก้มหน้าค่ะ
พอแต่เห็นหน้าเจ้าอ้ายนี่ก็แอบมักเพราะความน่าฮักของเจ้ามันโดนใจ
พอเห็นหน้าเจ้าอายนี้ก็แอบมักนะคะ
หอยยิ้มก็หวานเฮ็ดให้อ้ายนี่จนหวั่นไหวสิเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟน หน้าตาส่งนี้น้องสิฮับได้อยู่บ่นอเป็นคนบ่หล่อแต่มีความจริงใจอ้ายมักน้องแฮงจนนอนบ่หลับกินอยู่บ่ได้น้องว่าจังใดล่ะเป็นแฟนกับอ้ายบ่ อ้ายขอเป็นแฟนน้องสิคิดค่าแพงเท่าใดโปรดจงเห็นใจคนที่ขาดความมักมานานถึงมันจะแพงก็สิขายหมุนมังไปขอน้องนางฟ้าคงสว่างหากน้องนางมาหากัน
มาฮักอายแน่พ่อแม่ของอายบอกมา อยากได้น้องนางเจ้าหันหน้ามาเป็นลูกไผต้องการนี่ยังให้กะสิหาขอแม่มาให้ ถ้าบ่มักอายก็ให้เห็นใจพ่อแม่อายสา ถ้าน้องโอเคอายนี่จะขอสัญญา จะฮักน้องนางเจ้าคนเดียวตลอดไปยามกินในจะป้อนฮอดยามนอนในจะกอดไว้
ถ้าน้องโอเคนะคะ
จะบ่เฮ็ดให้เสียใจบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา
หน้าตาส่งนี้น้องสิฮับได้อยู่บ่นอเป็นคนบ่หล่อแต่มีความจริงใจอ้ายมักน้องแฮงจนนอนบ่หลับเป็นอยู่บ่ได้หมดทั้งหัวใจ
หน้าตาทรงนี้นะคะ
ของอ้ายก็มีเพียงเจ้
มีเพียง
ใจข
า
เจ้านะคะ
อเป็นแฟนน้องสิคิดค่าแพงเท่าใดโปรดจงเห็นใจคนที่ขาดความฮักมานานถึงมันจะแพงก็สกายบุญมั่งไปขอน้องนางฟ้าคงสว่างหากน้องนางมาหากัน
หน้าตาบ่หล่อแต่ก็ฮักจริง ได้ฮักเจ้าแล้วอาจจะบ่ทอดทิ้งมาฮักกับอ้ายแน่อ้ายนี่ยังโสดสิงๆความหล่อความรวยอาจบ่เคยมี แต่ว่าความดีน่ะมีหลายได้ฮักกับอ้ายจะบ่เสียใจเพราะอ้ายฮักจริงบ่ได้หวังมาหลอกถ้าพ่อแม่อ้ายไปขอพ่อแม่ของน้องเพิ่นสิว่าจั่งใดอ้ายนี่บ่มีดอกรถใหญ่อ้ายนี่มีแต่หัวใจที่มันนั่งว่าง
ความดีนั้นมีหลายนะคะ
คอยนางเข้ามาเติมเต็มให้กัน
หน้าตาส่งนี้น้องสิฮับได้อยู่บ่นอเป็นคนบ่หล่อแต่มีความจริงใจให้มักน้องแฮงจนนอนบ่หลับกินอยู่บ่ได้น้องว่าจังใดล่ะเป็นแฟนกับอ้ายบ่
ชายขอเป็นแฟนน้องสิคิดค่าแพงเท่าใด โปรดจงเห็นใจคนที่ขาดความฮักมานาน ถึงมันจะแพงก็สิขายหมุนมังไปขอน้องนาง ฟ้าคงสว่างหากน้องนางมาหากัน
มาฮักอายแน่พ่อแม่ของอายบอกมาอยากได้น้องนางเจ้าหันหน้ามาเป็นลูกไผ่ต้องการนี่ยังอายกะสิหาขอแม่มาให้ถ้าบ่มักอายก็ให้เห็นใจพ่อแม่อายสาถ้าน้องโอเคอายนี่จะขอสัญญาจะฮักน้องนางเจ้าคนเดียวตลอดไปยามกินอายจะป้อนฮอดยามนอนอายจะกอดไว้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจบ่เฮ็ดให้จะมีน้ำตา
จะเฮจะไม่เฮ็ดให้จะมีน้ำตานะคะ เพราะมากเลยนะคะกับเพลงขอเป็นแฟนน้องคิดค่าแพงเท่าใดนะคะเพราะมากเลยนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ เจนจำได้เจนเคย reaction เพลงของน้องไปครั้งหนึ่งนะคะนั่นก็คือเพลงอ้ายเฮ็ดบ่ได้นะคะเสียงเพราะเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะยังไงเจนก็ฝากเข้าไปติดตามผลงานน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะน้องเขาก็น้องเขาก็ปล่อยเพลงนะคะในช่องของ BKX นะคะ Channel ยังไงเจนก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ เอ็ม วี น่ารักมากเลยนะคะนางเอก เอ็ม วี ก็น่ารักค่ะ ก็ เพลงเพราะนะคะเสียงดีนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ยอดวิวนะคะปัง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 ปุริเย่ไปเลยนะคะขอให้มียอดผู้ติดตามเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ เจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอการ reaction เพลงต่างๆ แล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆของเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราอยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหน ชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ เพลงไหนที่เจนนี่สามารถ reaction ให้ได้นะคะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ ก็วันนี้นะคะเจนนี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ของน้อง BKX Channel ด้านบนนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามผลงานน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย